มาแล้วทีมงานลุงวีพารวยจัดให้ที่คำชะโนดจังหวัดอุดรธานีให้โชคแก่ทุกท่าน รอติดตามเลขเด็ดปังๆจากลุงวีพารวย สวัสดีครับวันนี้ลุงวีพารวยพามาไกลนะครับมาที่คำชะโนด จังหวัดอุดรธานีนะครับ มาแล้วลุงวีก็พาทีมงานมาขอเลข เด็ดให้กับ ผู้ติดตามช่อง YouTube ลุงวีพารวยนะครับ วันนี้เรามาหาเลขกับ เจ้าปู่ศรีสุโธและเจ้าย่าศรีปทุมมานะครับ เราจะไม่ให้ผู้ที่ติดตามช่อง YouTube ลุงวีพารวยได้ผิดหวังแน่นอนนะครับ บอกแล้วท่านไม่ ผู้ที่ติดตามช่อง YouTube ลุงวีพารวยไม่ต้องออกไปไหนนะครับเพียงนั่งรออยู่ที่บ้านคอยลุงวีอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆนะครับ ท่านกดกระดิ่งไว้จะได้แจ้งเตือนไปยังท่านนะครับไม่ต้องเสียเวลาไม่ต้องเสียการเดินทางนะครับ ไม่ต้องเสี่ยงอะไรทั้งนั้นรออย่างเดียวนะครับลุงวีพารวยจัดให้นะครับให้เลขเด็ดในวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้นะครับ อย่าลืมนะครับ คอยติดตาม ช่อง YouTube ลุงวีพารวยนะครับ วันนี้ลุงวีมาไหว้ที่ เจ้าปู่ศรีสุโธกับเจ้าย่าศรีปทุมมานะครับ ที่คำชะโนด จังหวัดอุดรธานีนะครับเราจัดให้กันปังๆเห็นกันจะจะนะครับ
ขยับเข้ามาเลยนะครับ
ที่นี่
เจาะนิดนึงนะครับไม่ต้องเจาะมากนะครับเจาะนิดเดียวนะครับ
เขาไม่ให้จุด ประทัดหรือจุดอะไรนะครับเพียงแต่ไหว้แล้วก็ขอพรขอโชคขอลาภเดี๋ยวลุงวีจะไปจุดธูป
คนมานะครับเชิญเลยนะครับ เดินเข้ามาเลยนะครับ
ตัวเลขนะครับด้านนอก
ก็เจาะนะครับ
นะครับเพราะว่าเราจะไม่ทำ
จะถวายท่านก็เจาะนะครับ
เกินภาระหน้าที่ที่ทางวัด
เป็นดีที่สุดนะครับ
จัดให้นะครับ
เอาออกและเจาะนะครับ
เรา มาไหว้ขอพรขอโชคขอลาภให้กับผู้ติดตามช่อง YouTube ลุงวีพารวย
หรือมีคนแนะนำท่านก็ไหว้ที่อื่น
เสร็จแล้วเราจะไป
มีไหมครับ ไม่มีก็ไหว้ที่นี่เลยนะครับ
จุดธูปตัวเลขจาก คำชะโนดนะครับซึ่งมีบริการอยู่ด้านหน้าและเราก็มาจุดขอ
เดินลงมาเลยนะครับ
พรขอโชคขอลาภกับ
เดินเข้ามาข้างในนะครับเดินเลยนะครับ
เจ้าปู่ศรีสุโธและเจ้าย่าศรีปทุมมากันนะครับ
จะขอแนะนำนะครับ ท่านใดนะครับ ลงมาแล้วมองดูพื้นดินตามจุดแล้วนะครับ
เดี๋ยวลุงวีไหว้ขอพร
ถือพานบาสีหันหน้าเข้าหาตัวเองเลยนะครับ
ที่นี่เขากำหนดให้ไหว้พร้อมกันเป็นชุดนะครับ
ดอกไม้พวงมาลัยหมากพลูบุหรี่ให้ท่านเอาออกจากถุงแล้วเจาะเป็นรูเลยนะครับ
เพราะฉะนั้นลุงวีเป็นตัวแทนของผู้ติดตามช่อง YouTube ลุงวีพารวยวันนี้
เจาะเป็นรูนะครับ จุดนี้นะครับคือจุดขอพรนะครับขอโชคขอลาภขอวาสนาขอหน้าที่การงานขอบนขอแก้บนนะครับท่านขอได้ที่นี่นะครับอยากเปิดโชคเปิดลาภให้กับตัวเองท่านก็เปิดได้ที่นี่นะครับก่อนที่ท่านจะขอปู่ขอย่านะครับท่านมีปัจจัยนะครับหยิบที่พานบาสีตัวเองเลยนะครับ
มาไหว้ขอพรขอโชคขอลาภ นะครับ มีผู้คนมามากมายนะครับ เดินทางกันมาที่นี่
หรือท่านจะวิ่งกับหมากพลูบุหรี่พวงมาลัยของท่านไว้ก็ได้นะครับ
นะครับ ลุงวีก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะมาไหว้
อาเชิญเลยนะครับ ก่อนที่ท่านจะขอปู่ขอย่านะครับ
เจ้าปู่เจ้าย่า นะครับ
ให้เอาปัจจัยหยดที่พานบายศรีตัวเองเลยนะครับ
ที่นี่ ซึ่งเป็นที่ล่ำลือนะครับลุงวีเดินทางมาจากภาคใต้พยายามหาสิ่งดีๆหาเลขเด็ดๆให้กับผู้ติดตามช่อง YouTube ลุงวีพารวย ได้นำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงในวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ บอกแล้วผู้ติดตามช่อง YouTube ลุงวีพารวยจะไม่ผิดหวังเด็ดขาดนะครับ เราจะนำเลขเด็ด นะครับมาฝากท่าน
เสร็จแล้วนะครับ
ตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็อีกวันหนึ่งนะครับลุงวี
ยืนได้ที่แล้วนะครับ เมื่อท่านเข้ามาถึงเมืองปู่เมืองย่าแล้วก็ขอให้ท่านตั้งจิตตั้งใจให้มั่นนะครับกับผมจะขออ่านกล่าวเลยนะครับสาธ
มาที่คำชะโนดจังหวัดอุดรธานี พร้อมทีมงาน นะครับ มาขอเลขเด็ดุนะครับ
พุทธังเปิด
เราอธิษฐานไปพร้อมกันนะครับ
ธัมมังเปิด สังฆังเปิด
กายวาจาจิตตัง
ขอพ่อปู่ศรีสุโธ
อหังวันทา
แม่ย่าปทุมมา
นาคาธิบดี ศรีสุทโธ
พระภูมิเจ้าที่
วิสุทธิเทวาปทุมมานาคี
เปิดโชค เปิดลาภ
วิสุท
เปิดขุมทรัพย์
ธิเทวี
เปิดความมั่งคั่ง
ปูเชมิ
เปิดความร่มเย็นเป็นสุข
กายวาจา
เปิดบุญบารมี
จิตตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุทโธ
เปิดหน้าที่การงาน ให้กับลูกกับหลาน ณโอกาสบัดนี้ด้วยเถิด
วิสุทธิเทวา ปทุมมานาคีวิสุทธิเทวีปูเชมิ
กล่าวนโมสามจบดังๆพร้อมกันเลยนะครับ
กาย วาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุทโธวิสุทธิเทวาปทุมมา นาคีวิสุทธิเทวีปูเชมิ นะครับ
สาธ
ลุงวีก็อธิษฐานขอเลขนะครับ
ุ กายวาจาจิตตัง
ให้กับผู้ที่ตามช่อง YouTube ลุงวีพารวยได้นำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง
อหังวันทา นาคาธิบดี
นะครับ
ศรีสุโธ
บอกแล้วเดี๋ยวเราจะไปจุดธูปตัวเลข
วิสุทธิเทวา
ซึ่ง
ปทุมานาคี
ลุงวีได้ จัดหาจากคำชะโนดที่นี่นะครับ
วิสุทธิเทวี
ที่นี่ที่มีบริการอยู่
ปูเชมิ
แล้วเราก็มาจุด
กายวาจาจิตตัง
ต่อหน้า เจ้าปู่เจ้าย่านะครับเจ้าปู่ศรีสุโธเจ้าย่าศรีปทุมมากันนะครับ
อหังวันทา นาคาธิบดี
แล้วเรามาลุ้นพร้อมๆกันนะครับว่าวันนี้
ศรีสุโธ วิสุทธิเทวา
ที่ลุงวีไปขอ
ปทุมานาคี
นะครับ ขอโชคขอลาภ
วิสุทธิเทว
ขอตัวเลขีเด็ดๆให้กับผู้ติดตามช่อง YouTube ลุงวีพารวย
ปูเชมิ กายวาจาจิตตัง
จะได้เลขอะไรมานะครับ
อหังวันทา
เรามาลุ้นกันนะครับหลังจากพิธีการตรงนี้ที่ลุงวี
นาคาธิบดี ศรีสุโธ
ได้
วิสุทธิเทวา
อธิษฐานจิตนะครับ
ปทุมานาคี
ว่าให้ปังๆ
วิสุทธิเทว
ขอโชคให้กับผู้ติดตามช่อง
ี
YouTube ลุงวีพารวย
ปูเช มิ
ได้นำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง
ช่วงนี้เป็นช่วงอธิษฐานขอให้ท่านบอกชื่อนามสกุลบ้านเลขที่ตำบลอำเภอจังหวัดที่ท่านมา
นะครับให้สมกับที่ติดตามรอติดตามช่อง YouTube ลุงวีอยู่นะครับ จะไม่ได้ผิดหวัง
อยากให้พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมาช่วยเหลือเรื่องอะไรนั้น
นะครับอย่าลืมนะครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนตั้งจิตอธิษฐาน
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และเป็นตัวเลขทางเลือกเท่านั้นนะครับเป็นตัวเลขทางเลือกเท่านั้น
ขอพรจากท่านได้เลยนะครับ
ลุงวีไม่สนับสนุนในการเล่นพนันทุกชนิดนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นเลขทางเลือกอีกทางหนึ่ง ที่ สามารถนำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับ ที่สามารถนำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ทางคำชะโนดได้จุดบริการที่อธิษฐานนะครับไว้สองจุด นี้เป็นจุดที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวลุงวีต้องไป
ขอให้พ่อปู่ศรีสุโธ
จุดที่สองด้วยนะครับ
แม่ย่าปทุมมาพระภูมิเจ้าที่
นำ หมากพลู
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงแผ่เมตตาให้กับลูกกับหลานที่ได้มาขอพรในวันนี้
บุหรี่นะครับซึ่งทางเจ้าหน้าที่เขาจัดเตรียมไว้ นะครับเราก็ไปจัดหามานะครับ
ขอให้ได้สุขผลสำเร็จทุกท่านทุกคนด้วยเถิด
เพราะว่าลุงวีบอกแล้วมา
สาธุ สาธุสาธ
ศรีสุโธุทั้งทีต้อง
ท่านใดอธิษฐานเสร็จแล้วนะครับก็ขอ
นำเลขเด็ดให้กับผู้ติดตามช่อง YouTube ลุงวีพารวย นะครับ อันนี้ไปที่ต้นมะเดื่อยักษ์นะครับ ไปที่ต้นมะเดื่อยักษ์เพื่อไปขอพรขอโชคขอลาภจากต้นมะเดื่อนะครับ ไปไหว้ต้นมะเดื่อนะครับซึ่งมีเจ้าปู่เจ้าย่าเช่นเดียวกันนะครับ ลุงวีเป็นตัวแทนของผู้ที่ตามช่อง YouTube ลุงวีพารวย มาไหว้ทั้งสองจุดนะครับไหว้เสร็จเราก็ไปจุดธูปตัวเลขกัน นะครับเรามาลุ้นกันเขาบอกแล้วโชคลาภของแต่ละบุคคล เราก็พยายามจัดเตรียมนะครับขอหลายๆที่นะครับขอหลายๆที่ซึ่งคำชะโนดนี้มีอยู่สองจุด แต่การไหว้ใช้คาถาบทเดียวกันนะครับ ใช้คาถาบทเดียวกันเพราะฉะนั้นตรงนี้ ลุงวีไหว้อธิษฐานเสร็จนะครับก็ขอ ต้นมะเดื่อยักษ์นะครับต้นมะเดื่อยักษ์ ตรงนี้ว่า ให้เลขนะครับให้โชคให้ลาภกับผู้ที่ติดตามช่อง YouTube ลุงวีพารวย นะครับ อย่างไรก็แล้วแต่นะครับอย่าลืมฝากกดติดตามช่อง YouTube ลุงวีพารวยและกดกระดิ่งไว้ เวลา ลุงวีอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนมาอย่างท่านนะครับไม่ต้องออกจากบ้านให้เสียเวลาไม่ต้องเดินทางไกลมาถึงคำชะโนดนะครับลุงวีวันนี้ลุงวีได้เป็นตัวแทนของ ผู้ที่ติดตามช่อง YouTube แล้วนะครับมาไหว้ขอพรขอโชคขอลาภแทนซึ่งเป็นตัวแทนของทุกๆท่านนะครับ วันนี้ลุงวีมาถือว่าเป็นตัวแทนของ ทุกท่านนะครับมาไหว้ที่คำชะโนด ขอตัวเลขเด็ดๆนะครับให้กับผู้ที่ตามช่อง YouTube ลุงวีพารวย ได้นำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับในวันที่หนึ่ง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ ลุงวีจะไม่ให้ผู้ที่ตามช่อง YouTube ผิดหวังแน่นอนนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ นะครับ ตรงนี้หลังจากเสร็จสิ้นนะครับ ครับหลังจากเสร็จภารกิจการไหว้ทั้งสองจุดนะครับที่คำชะโนดแห่งนี้เรามาจุด ธูปตัวเลข ต่อหน้า เจ้าปู่ศรีสุโธกับเจ้าย่าศรีปทุมมานะครับ เรามาลุ้นกันนะครับ ไปพร้อมๆกันเลยวันนี้นะครับ ตามที่ลุงวีได้ขอโชคขอลาภกับเจ้าปู่ ศรีสุโธและเจ้าย่าศรีปทุมมา ในวันนี้นะครับ ที่คำชะโนดจังหวัดอุดรธานีนะครับ มาแล้วนะครับ เราลุ้นกันพร้อมๆกันเลยนะครับ ตอนนี้ได้เลขแล้วศูนย์หนึ่งนะครับ รอลุ้นตัวที่สาม ว่าเจ้าปู่เจ้าย่าจะให้เลขอะไรกับผู้ติดตามช่อง YouTube ลุงวีพารวยได้นำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันนะครับ อันนี้เน้นย้ำว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณ์ญาณในการรับชมเป็นตัวเลขทางเลือกเท่านั้นที่ลุงวีจัดให้นะครับ อย่างไรก็แล้วแต่นะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ และกดกระดิ่งไว้ลุงวีอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆ จะได้แจ้งเตือนมาอย่างท่าน สวัสดีครับ